ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV AUTO GARAGE วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวแบบละเอียดของหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์วิบากที่ทรงพลังที่สุดและพร้อมลุยที่สุดในปี 2025 นี่คือ Husqvarna FE 501S รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อสายลุยที่ต้องการสมรรถนะระดับสูงสุดในการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร พร้อมกับสามารถขับขี่บนถนนทั่วไปได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่ว่าคุณจะออกลุยป่าฝ่าทะเลทรายหรือขับในเมือง FE 501S ก็พร้อมตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์ มาดูกันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อน FE 501S ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Husqvarna สะอาดตาโฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยความดุดันตัวแฟริงได้รับการปรับแต่งเล็กน้อยเพื่อให้เหมาะกับการเคลื่อนไหวของผู้ขี่มากขึ้น กราฟิกใหม่ก็เรียบหรูแต่ยังดูโดดเด่น ด้วยโทนสีขาวน้ำเงินและเหลืองที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นรถแข่งสายยุโรปอย่างแท้จริง ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดซึ่งนอกจากจะดูทันสมัยแล้วยังให้แสงสว่างที่ชัดเจน เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเส้นทาง ตัวเฟรมผลิตจากเหล็กโครโมลีคุณภาพสูงที่ให้ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นอย่างดี ส่วนเฟรมด้านหลังเป็นวัสดุโพลีอะไมด์เสริมคาร์บอนทำให้น้ำหนักเบาแต่ยังคงทนทานมาพร้อมกับชุดแฮนด์อลูมิเนียมแบบ taper แคลมแบบ CNC และเบาะแบบกันลื่นที่ช่วยให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เครื่องยนต์ของ FE 501S คือหัวใจสำคัญ เครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดียวขนาด 510.9 cc ที่ให้แรงบิดสูงโดยเฉพาะในรอบต้นถึงกลาง ทำให้เหมาะมากสำหรับการปีนเขาหรือขับผ่านอุปสรรคต่างๆ แรงส่งนุ่มนวลแต่พร้อมพุ่งทะยานอย่างรุนแรงเมื่อคุณต้องการ มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดแบบ Wide Ratio ที่ให้คุณใช้งานได้ทั้งทางช้าๆ และทางความเร็วสูงระบบหัวฉีดไฟฟ้าเขยหินทำงานได้อย่างแม่นยำให้การตอบสนองของคันเร่งที่คมและช่วยประหยัดน้ำมันได้ดี ระบบกันสะเทือนคือจุดเด่นอีกอย่างของรถคันนี้ ด้านหน้าเป็นโช้ค WPXTLOR 48 มิลลิเมตร ที่สามารถปรับ compression และ rebound ได้อย่างละเอียด ด้านหลังเป็นโช้ค WPXACT พร้อมระบบลิงก์ที่ให้ความนุ่มนวลและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม ระบบเบรกใช้ของ Brembo พร้อมจานเบรกแบบเวฟที่ให้แรงเบรกแน่นหนึบโดยไม่แข็งกระด้าง ไม่ว่าคุณจะลงเขาหรือฝ่าหินก้อนโตรถคันนี้จะยังคงนิ่งและคงประสิทธิภาพ เมื่อใช้บนถนน FE 501S ถือว่าขี่ได้ดีทีเดียวสำหรับรถที่เน้นทางฝุ่น ตัวรถเบาและบังคับง่ายในเมืองมีความเสถียรเมื่อขี่บนทางหลวง แม้จะไม่ใช่รถที่ออกแบบมาสำหรับขี่ไกลบนทางเรียบ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้จริง น้ำหนักรถอยู่ที่ประมาณ 113 กิโลกรัม น้ำหนักพร้อมใช้งาน ทำให้มันคล่องตัวมาก ถ้าเทียบกับพละกำลังที่มี ถังน้ำมันขนาด 8.5 ลิตรใช้ได้พอสมควรแม้ว่าเมื่อขี่หนักๆระยะทางจะลดลงบ้าง สำหรับราคา Husqvarna FE 501s ปี 2025 เปิดตัวที่ประมาณ 450,000 บาทแล้วแต่พื้นที่และดีลเลอร์อาจดูแพงแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพของวัสดุ วิศวกรรมระดับสูงและความสามารถที่ครอบคลุมทั้งทางลุยและทางเรียบ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับสายลุยตัวจริง และนี่ก็คือรีวิวเต็มของ Husqvarna FE 501s ปี 2025 รถจักรยานยนต์ที่ทั้งแข็งแกร่ง เรียบหรูและพร้อมลุยอย่างแท้จริงขอบคุณที่รับชม MPV AUTO GARAGE อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากเรานะครับ